สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง swap RAM ไม่ root นะครับ ไม่ root คือการ root โทรศัพท์เนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ วันนี้เราจะมาคุยแบบ การสร้างแรมเสมือนแบบไม่ root นะครับ swap นะครับ swap RAM คือ การใช้พื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มเติม บนอุปกรณ์เก็บข้อมูลอื่น เช่น พื้นที่เก็บข้อมูลในฮาร์ดดิสก์หรือหน่วยความจำแบบแฟลชนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลที่ไม่ถูกใช้งานแบบแรมนะครับ ในทางทฤษฎีจะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วก็คือเป็นการสร้างแรมเสมือนอีกแบบหนึ่งนะครับ เรามาดูว่า วิธีการเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นเลย เพื่อนๆมาที่ Play Store นะครับ มาที่ Play Store เจอคำว่า Play Store ตามลูกศรเลยนะครับ เพื่อนๆแตะไป พอแตะปุ๊บ ด้านบน มีคำว่าค้นหา เพื่อนๆพิมพ์คำว่า RAM นะครับ Ram swap ตามลูกศรเลยนะครับ Ram swap พอเจอปุ๊บ นะครับ เรามาหาคำว่า Ram swap เรามาหาแอป ที่มีชื่อว่า Ram swap คือวันนี้ผมจะแนะนำเพื่อนๆ 3 แอปนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ อันแรกเนี่ยด้านบนเพื่อนๆดูตามลูกศรเลยนะครับ Swap no root นะครับ นี่เป็นตัวที่ 1 ที่ผมจะแนะนำนะครับ Swap no root นะครับ ตัวที่ 2 คือ Ram swap นะครับ Ram swap นี่คือตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่ง เรามาดูหน้าตาของ Ram swap นะครับ เพื่อนๆเปิด แตะเข้าไปนะครับ Ram swap มันจะมีคำว่าติดตั้งนะครับ ตัวนี้ผมได้ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันเลยมีคำว่าเปิด เพื่อนๆก็ติดตั้งไปนะครับ เรามาดูนิดนึงนะครับว่าแอปนี้มีอะไรบ้าง เกี่ยวกับแอปนี้นะครับ เพื่อนๆดูตามลูกศรเลยนะครับ แตะไปดูปุ๊บ แปลเป็นภาษาไทยนะครับ มันก็จะมีการอธิบายนะครับว่าการใช้แอป Ram Swapper สามารถสร้างไฟล์ swap ของที่จัดเก็บข้อมูลภายในที่ไม่ได้ใช้สร้างไฟล์ swap หลายไฟล์บนอุปกรณ์ของคุณโดยใช้ Ram Swapper นะครับ Ram Swapper นะครับ ก็จะมีเนื้อหาบางส่วนนะครับ เรามาดูกัน เพื่อนๆดูด้านล่างนะครับ เวอร์ชั่นที่ใช้คือ Android 6 ขึ้นไปนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ ก็น่าจะใช้ได้กับทุกเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นการสร้างแรมเสมือนนะครับ ซึ่งจะมีส่วนช่วยนะครับ ช่วยแบ่งเบาภาระของแรมจริงๆของเรานะครับ โอเค เพื่อสร้างความเข้าใจนะครับ ตอนนี้มาเปิดดูหน้าตานะครับ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ เพื่อนๆดูสีชมพูตามลูกศรเลยนะครับ มีคำว่า create swap นะครับ create swap นะครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่า delete swap test CPU memory info นะครับ ก็จะมีส่วนที่เพิ่มเติมก็คือการเทส CPU แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับหน่วยความจำของเรา ด้านล่างนะครับ มีคำว่า virtual RAM memory ก็คือตัว RAM เสมือน สมมุติว่าถ้าเราสร้าง RAM เราเพิ่มเติม RAM เข้ามา ตัว Virtual RAM Memory ก็จะมีตัว RAM ขนาด RAM ที่เราสร้างนะครับ วิธีการนะครับ เพื่อนๆดู Create Swap นะครับ เพื่อนๆแตะไป พอแตะปุ๊บ มันจะมีโฆษณานะครับ คือปกติแล้วตัวนี้จะไม่มีโปรพิเศษนะครับ น่าจะมีแต่โฆษณาเท่าที่ผมดูนะครับ เพราะว่าเป็นแบบยังอยู่ในช่วงทดลองใช้อยู่ เพื่อนๆเห็นเส้นสีเขียวตามลูกศรเลยนะครับ คือข้างล่างมันจะมีหน่วยนะครับ คือ MB วิธีการเพื่อนๆแตะมานะครับ มันก็จะสร้างมาสร้างตามที่เราต้องการนะครับ 1.5 2.9 สูงสุดของมันนี่ก็คือประมาณ สูงสุดก็คือประมาณ 9.9 นะครับ กลางๆก็ แล้วแต่เรานะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า เราจะ สร้างแรมเสมือน ขนาดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับโทรศัพท์ของเรานะครับ ถึงจะเหมาะเดี๋ยวผม จะไปแนะนำวิธีนะครับ เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ เพื่อนๆ มาที่การตั้งค่านะครับ มาที่การตั้งค่าตามลูกศรเลยนะครับแตะเข้าไป พอแตะเข้าไปปุ๊บเพื่อนๆไปหาคำว่า การดูแลอุปกรณ์นะครับและแบตเตอรี่บางเครื่องจะมีคำว่าการดูแลอุปกรณ์เฉยๆ บางเครื่องก็จะมีการดูแลอุปกรณ์และแบตเตอรี่ทุกเครื่อง ทุกยี่ห้อ จะมีคล้ายๆกันลองไปเลือกไปดูนะครับไปหาดู พอเจอการดูแลอุปกรณ์ปุ๊บเพื่อนๆแตะเข้าไป พอแตะเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีหัวข้อ แบตเตอรี่ ที่จัดเก็บข้อมูลหน่วยความจำการปกป้องแอปนะครับ เพื่อนๆไปหาคำว่าที่จัดเก็บข้อมูล ที่จัดเก็บข้อมูล ตามลูกศรเลยนะครับตอนนี้ผมมีพื้นที่ว่างก็คือ 12.9 GB นะครับ 12.9 GB ตามลูกศรเลยนะครับ พอเพื่อนๆดูว่าเรามีพื้นที่ว่างเท่าไหร่นะครับจดไว้ 12.9 นะครับก็คือประมาณ 13 นะ ลองเข้าไปดูข้างในนะครับ คือตรงนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างแรมเสมือนได้โดยอิสระเพราะเนื่องจากว่า แรมเสมือนเนี่ยจะใช้ที่จัดเก็บข้อมูล นะครับในส่วนต่างๆเพื่อมาสร้างแรมเสมือน ดังนั้น โดยเบสิกแล้วเนี่ยที่จัดเก็บข้อมูล นะครับเพื่อนๆต้อง มีที่ว่างประมาณ 20% นะครับ 20% อาจจะเยอะไปนิดหนึ่งแต่ เพื่อที่จะไม่ให้โทรศัพท์เรามีความเครียดนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเซตไว้ประมาณ 20% บางสำนักนะครับบางผู้รู้เขาบอกว่า10ก็พอแต่ผมแนะนำว่า20นะครับ20ในกรณีเช่นที่เราจะสร้างแรมเสมือน เราควรจะมีพื้นที่พอสมควรนะครับ ในโทรศัพท์ของผมเนี่ยจะมี ที่จัดเก็บข้อมูลเนี่ยที่เราที่เหลืออยู่เนี่ยประมาณ 13 GB นะครับ 12.9 GB นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ ลบนะครับเพื่อเพิ่ม ที่จัดเก็บข้อมูลโดย มาลบไฟล์ต่างๆด้านล่างนะครับโดยส่วนใหญ่ทุกเครื่องจะมี รายละเอียดของเช่นถังขยะ แอปที่ไม่ได้ใช้งานไฟล์ซ้ำ ไฟล์ขนาดใหญ่ซึ่งเรามาเลือกลบได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่ม ที่จัดเก็บข้อมูลของเรานะครับ ตรงนี้ เราได้ตัวเลขแล้วนะครับว่าที่จัดเก็บข้อมูลภายในของเราเหลือประมาณ 12.9 GB นะครับ 12.9 GB วิธีการก็คือว่า มาเครื่องคิดเลขนิดหนึ่งนะครับเครื่องคิดเลข 12.9 GB เรามีพื้นที่นะครับที่จัดเก็บข้อมูล ประมาณ 12.9 นะครับ 12.9 เพื่อนๆหารด้วย 4 นะครับ หารด้วย 4 ก็คือ 3.25 นะครับ 3.25 GB นะครับตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่เราสามารถใช้ สร้างแรมเสมือนได้เยอะที่สุดก็คือประมาณ 3 นะครับ 3.225 นะครับ คือ ถ้ามากกว่านี้เนี่ย มันก็จะมีปัญหา ทำให้ เครื่องเราเนี่ยอาจจะไม่มีพื้นที่ข้อมูลเพียงพอก็จะทำให้มันมีความอึดอัดนะครับอาจจะโหลดแอปไม่ได้หรือมีปัญหาอื่นๆที่คาดไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆหาที่ว่างที่จัดเก็บข้อมูลแล้วหารด้วย 4 ตัวนี้จะเป็น GB แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะ คำนวณเป็น MB 1 GB เท่ากับ1024นะครับ1024 MB นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับที่ผมเขียนไว้นะครับถ้าเกิดจะคำนวณเอาจริงๆแล้วก็เหมือนกับคูณด้วย1,000นะฮะ โอเคตอนนี้เราได้ตัวเลข ที่จะสร้างแรมเสมือนมาแล้วประมาณ 3.225 นะครับ โอเคกลับมา ตอนนี้ พอเราได้ตัวเลขนะครับ ผมจะสร้างประมาณสัก 3 3 3 ก็พอนะครับ 3 GB นะครับ ด้านล่างก็ create swap นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ พอเพื่อนๆได้ตัวเลขที่จะสร้างเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็แตะไป create swap มันอาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ แรมเสมือนที่เราจะสร้างได้มากที่สุดที่เท่าที่ควรจะทำนะครับ คือตอนนี้เนี่ย ของผมเองเนี่ย ก็ประมาณไม่เกิน 3 นะครับ ไม่เกิน 3 แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระบบเครื่องของเราด้วยบางทีเราอาจจะไม่สามารถ สร้างแรมเสมือนได้ประมาณสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ลองเทสดู อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีข้อสงสัยนิดนึงว่า ไอ้แรมเสมือนเนี่ยนะครับ ไอ้แรมเสมือนเนี่ย กับ แรมพัดนะครับ แรมเสมือนกับแรมพัดเนี่ย มันมีความ แตกต่างกันยังไงนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้แนะนำเรื่องการเพิ่มแรมโดยใช้ตัวแรมพัดนะครับ อ่ะเรียบร้อย พอเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราสร้างแรมเสมือนประมาณ 3 GB เรียบร้อยอ่ะเพื่อนๆกลับมาเลย พอกลับมาปุ๊บเพื่อนๆดูด้านล่างนะครับ Virtual RAM Memory นะครับแรมเสมือนนะครับแรมเสมือน Virtual RAM Memory ก็คือ 3 GB ตามที่สร้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะลบนะครับ เพื่อนๆมาแตะคำว่า delete swap นะครับ ที่เป็นถังขยะตามลูกศรเลยนะครับ ก็จะลบ ตัว แรมเสมือน 3 GB ไปอ่ะเดี๋ยวผมลองแตะให้ดูนะครับ พอเราแตะ delete นะครับ เดี๋ยวมันจะมีโฆษณานิดนึงนะครับ คือแอปนี้มีตัวโฆษณาแต่ก็ ไม่นานมากนักนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ คือเขาจะแสดงโฆษณา ผมคิดว่าประมาณสัก 30 วินาที หรือไม่ก็ครึ่งนาทีนะครับ เรียบร้อยปุ๊บ แตะลบแตะลบนะครับ เพื่อนๆเห็น ด้านขวามือมีถังขยะนะครับ เพื่อนๆแตะลบเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ ลบ แรมเสมือน 3GB เรียบร้อยนั้นแล้วนะครับ โอเคกลับมา ดูด้านล่างนะครับ Virtual RAM Memory เป็น0นะครับ โอเค สำหรับแอปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมา เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ส่วนอีกแรม อีกวิธี ไม่ใช่อีกวิธี อีกแอปหนึ่งนะครับ ขออภัย Swap no root นะครับ ตามลูกศรเลย เพื่อนๆแตะไป นะครับ Swap no root Swap no root นะครับ ลองเปิดดู นะครับ แอปนี้ความจริงแล้ว ง่ายกว่าแอปเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ มันจะมีโฆษณาซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าประมาณนี้ ส่วน ในแอปนี้นะครับ swap size ของมันเนี่ย max สุดเนี่ยจะประมาณ 2 นะครับ ผมเข้าใจว่า 2 GB อ๋อไม่ใช่นะครับ สูงสุดคือ 8 GB นะครับ เมื่อกี้ limit ของเรานะครับ สูงสุดที่เราจะสร้างก็คือประมาณ 3 นะครับ วิธีการนะครับ เพื่อนๆก็ set <coughs> swap size ก่อน ว่าประมาณ ตามที่เราคำนวณนะครับ ด้านล่างมีคำว่า create swap นะครับ ถัดมามีคำว่า earn energy คือ ในแอปตัวนี้นะ เราต้องมาแตะ earn energy ก่อน คือจริงๆแล้วมันจะให้เราดูโฆษณานะครับ ลองแตะดู earn energy แตะไป มันจะมีคำว่า ดูโฆษณา เพื่อที่จะได้รับ เขาเรียกว่า earn one energy นะครับ โอเค เพื่อนๆแตะไป แต่ปุ๊บมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมา แต่ว่าแอป Swap No Root ตัวนี้ จะมีแบบที่เสียเงินนะครับแบบโปร เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับคือประมาณครึ่งนาทีนะครับ ประมาณครึ่งนาที จะมีโฆษณาให้เราดูก่อน อ่ะเรียบร้อย พอเสร็จปุ๊บ เขาจะบอกว่าเราได้1 energy นะครับโอเคพอโอเคปุ๊บ เพื่อนๆดูด้านบนมันจะมี สีเขียวนะครับ มีสัญลักษณ์นะครับไอคอน ตัวนี้มันจะมีเลขขึ้นมาคือเลข1คือเลข1ก็แสดงว่าเรามีสามารถที่จะสร้าง แรมเสมือนได้1ครั้งนะครับเพื่อนๆดูคำว่า create swap เพื่อนๆแตะไป เดี๋ยวก่อนนะครับ คือประเด็นของมันเนี่ย คือถ้าเราสร้าง ขนาด swap ยิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ย เราก็จะต้องดูโฆษณามากเท่านั้นนะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับแอปที่แล้วซึ่งจะง่ายกว่าเพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ ขอไปผมลืมบอกไป ด้านหลังเนี่ยมันจะมีเลข6เลข6คือแสดงว่าเราต้องดูโฆษณาถึง6ครั้งนะครับ ถึงจะสร้าง swap size ขนาด 3 GB อย่างนั้นเดี๋ยวผมลดไปนิดนึง ลด คือลดไปสุดแล้วนะครับก็ยังต้องดูโฆษณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค มา จะว่าไปแล้วแอปเมื่อกี้น่าจะดีกว่าแอปนี้นะครับเพราะว่า เราจะต้องเสียเวลาที่จะมานั่งดูโฆษณานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ เสียเวลาไปนิดหนึ่ง ลองดู เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราสร้างแรมเสมือนขนาด 512 MB นะครับ เรียบร้อย ผมว่าแอปนี้โฆษณาเยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยโอเคเรียบร้อย Create Swap File Successful นะครับ โอเค ก็ ตอนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างแรมเสมือนขนาด 512 MB เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือแอปที่ 2 ซึ่ง จะว่าไปแล้วแอปแรกจะใช้เวลาและเงื่อนไขน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวผมแนะนำอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งเพื่อนๆมาที่ Play Store นะครับ กลับมา ด้านบน ค้นหาแอปนะครับ เพื่อนๆพิมพ์คำว่า fill RAM fill RAM Memory นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ พอเรา search ไปก็จะพบคำว่า fill memory นะครับ เพื่อนๆดูตามลูกศรนะครับ เป็นแอปอีกตัวหนึ่งที่ผม อยากจะแนะนำเพื่อนๆแตะไป พอแตะไปปุ๊บ ลองเปิดดูนะครับ เปิดดูปุ๊บ คือตัวนี้จะง่ายนิดหนึ่งนะครับ จะง่ายนิดหนึ่ง เพื่อนๆดูด้านล่างตามลูกศรเลยนะครับ มีขนาดที่จะเพิ่มแรมคือ 10 50 100 และ 500 500 นี่คือเยอะสุดนะครับ ตัวนี้โฆษณามันจะอยู่ข้างล่าง ซึ่ง ก็จะทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นนะครับ สมมุติว่า ผมจะเพิ่ม เอา 500 เลยนะครับ ตามลูกศรนะครับ เพื่อนๆแตะคำว่า 500 MB แตะเข้าไป ตอนนี้มันก็ จะสร้างแรมเสมือนให้เราประมาณ 500 คือประเด็นก็คือว่าแอปตัวนี้มันจะ มีปัญหานิดหนึ่งตรงที่ว่าเราเพิ่มสูงสุดเนี่ยได้แค่ 500 นะครับ แล้วเวลาเราจะยกเลิกเนี่ยด้านล่างมันมีคำว่า clear use memory นะครับ clear use memory ตัวนี้ก็จะเป็นตัว clear แต่ว่า มันไม่มีรายละเอียดอะไรให้ดู มันก็เลยแบบบางทีก็จะสังเกตได้ยากไปนิดนึงนะครับ ส่วน อีก 2 หัวข้อก็คือ fill until memory low นะครับ กับ fill full RAM 2 ตัวนี้ เพื่อนๆไม่ต้องไปใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเติมจนเต็มเนี่ย มันก็จะมีปัญหาได้ง่ายนะครับ ลองแตะดู fill until memory low พอแตะปุ๊บ มันจะเตือนเลยนะครับว่าการดำเนินการนี้จะเต็มหน่วยความจำของอุปกรณ์ของคุณ และปิดแอปพลิเคชัน คุณต้องดำเนินการต่อหรือไม่ อันนี้เราไม่ทำนะครับ ยกเลิกนะครับ ก็สำหรับแอปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มี ส่วนที่จะเพิ่มได้ก็คือตั้งแต่ 10 จนถึง 500 เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนๆคงทราบวิธีที่จะสร้าง swap RAM นะครับ โดยใช้แอป 3 ตัว แต่ว่า ผมเนี่ยอยากจะแนะนำว่าก่อนที่เราจะไปเพิ่ม Ram Swap เนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย สามารถที่จะเพิ่ม RAM Plus ได้เนี่ยในเครื่องนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ RAM Plus ก่อน เพราะว่า RAM Plus เนี่ย มันจะ เป็นการเพิ่มหน่วยความจำแบบ RAM จริงๆในอุปกรณ์นะครับ ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบและแอปอย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้ ควรจะไปเพิ่มก่อนที่จะ มาเพิ่มตัว swap RAM นะครับ เพื่อนๆมาดูที่การตั้งค่า เพื่อนๆแตะไปนะครับ แตะไปปุ๊บ เพื่อนๆมาหาคำว่า คำเดิมนะครับ การดูแลอุปกรณ์ และแบตเตอรี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาหน้าเดิม เพื่อนๆดูที่หน่วยความจำแตะไปนะครับ ตรงหน่วยความจำเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มแรม แบบง่ายๆ ในโทรศัพท์ ถ้าเป็นของ Samsung เนี่ยหรือ ในเครื่องอื่นเนี่ย มันจะมีคำว่าล้างตอนนี้นะครับ หรือคำที่คล้ายๆกันเพื่อที่จะ ปิด การทำงานของแอปพื้นหลังนะครับ ลองแตะดูนะครับ พอแตะปุ๊บ ก็แอปพื้นหลังเนี่ยก็จะถูกปิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มแรมวิธีการหนึ่งนะครับ ส่วนด้านล่างมันจะมีคำว่าแรมพัดนะครับ เจอคำว่าแรมพัดเพื่อนๆแตะไป ในแรมพัดเนี่ยเพื่อนๆต้องเปิดก่อนนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ มีคำว่าเปิดเพื่อนๆเปิดเลย ส่วนด้านล่างเนี่ย ก็จะมีการเพิ่มแรมบางเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มได้ถึง เท่าที่ผมเห็นนี่ก็เยอะนะครับ บางทีก็เป็น 10 หรือ 12 16 ก็ยังมีนะครับ แต่ในเครื่องของผมเนี่ย มันมีเพิ่มสูงสุดแค่ 4 วิธีการเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆก็ไปแตะในส่วนด้านหน้านะครับของแรมที่เราก็ต้องการเช่น ถ้าผมเปลี่ยนจาก 4 เป็น 2 ผมก็แตะ ด้านหน้านะครับ พอแตะด้านหน้านะครับ ก็ปกติเวลาเราเพิ่มแรมพัดเนี่ยเครื่องมันต้องรีสตาร์ทแล้วมันจะมีรายละเอียดอยู่ตามลูกศรเลยนะครับ เริ่มโทรศัพท์ใหม่หรือไม่นะครับ หากต้องการเปลี่ยนปริมาณ ของที่จัดเก็บข้อมูลภายในที่ใช้มาเป็นหน่วยความจำเสมือน โทรศัพท์ของคุณต้องรีสตาร์ทนะครับ คือ ถ้าเราเปลี่ยนหรือเพิ่มนะครับ เปลี่ยนหรือเพิ่ม แรมพัดนะครับ เราก็ต้อง แตะด้านหน้าแล้วก็มารีสตาร์ทนะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคง ได้เคล็ดลับดีๆในการที่ทำ swap ram นะครับ แล้วก็ วิธีการคำนวณว่าเราจะ เพิ่มแรมเสมือน ขนาดเท่าไหร่โดยการคำนวณนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ